การใส่และถอดอุปกรณ์ป้องกันทางทันตกรรม 1. การใส่อุปกรณ์ป้องกันทางทันตกรรม
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนะคะการสวมใส่นะคะเครื่องป้องกันทางทันตกรรมนะคะค่ะ ก่อนที่เราจะสวมใส่เครื่องป้องกันทางทันตกรรมค่ะเราก็หนึ่งนะคะเราก็ทำการล้างมือของเราให้สะอาดก่อนค่ะ นี่นะคะ สมมุติเราล้างมือให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเช็ดมือนะคะ โดยผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชู่เช็ดมือนะคะ และต่อไปนะคะเราก็จะทำการนะคะ ใส่ชุดกาวของเรานั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็สวมชุดกาวของเราไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราสวมชุดกาวของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวิธีการใส่แมสกับแว่นนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เราจะใส่แมสก่อนหรือว่าแว่นก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะทำการใส่แว่นก่อนนะคะ ค่ะ เราทำการใส่แว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราใส่แว่นเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราก็จะทำการใส่แมสค่ะ ซึ่งแมสของเรานะคะ ก็ทำการใส่ได้เลยค่ะ เรามีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้แมสด้วยนะคะในคลิป นี่ค่ะ ก็ทำการใส่แมสไปเลยค่ะ เมื่อเราทำการใส่แมสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเก็บรวบผมนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือการใส่หมวกค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่หมวกนะคะ แล้วก็เก็บผมนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งลายผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่คลุมลงไปแล้วนะคะ ใส่หมวกคลุมลงไปเลยค่ะ เก็บผมของเราให้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเราเก็บผมของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำการใส่เฟซชิลด์นะคะ เพื่อป้องกัน แล้วก็ทำการใส่เฟซชิลด์ค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วใช่ไหมคะ จับให้ดีค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการล้างมือค่ะ ล้างมือของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการเช็ดมือให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ เราก็จะมีคลิปใส่ถุงมือแยกนะคะ เวลาใส่ถุงมือนะคะ ให้คลุมเสื้อตรงนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เสื้อนะคะ ล่นขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้แบบว่าบริเวณแขนของเรานะคะ โดนน้ำลายหรือว่าคราบหินปูนอะไรพวกนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการใส่อีกข้างหนึ่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
2. การถอดอุปกรณ์ป้องกันทางทันตกรรม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการถอดนะคะ อุปกรณ์ ป้องกันทางทันตกรรมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ทำการถอดชุดก่อนค่ะ ทำการถอดชุดกาวของเราก่อนนะคะ แล้วก็ทำการถอดชุดนะคะ โดยที่นะคะให้ปิ้นนะคะ เอาด้านในนะคะ ออกมาข้างนอกแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็จะได้ด้านในออกมาแบบนี้ค่ะ เพื่อกันนะคะ ไม่ให้ คนที่จะเอาเสื้อเราไปซักนะคะ สัมผัสกับ พวกด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราใส่ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ไว้ ที่จะไปซักค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราถอดชุดเสร็จนะคะ เราก็จะทำการถอดถุงมือค่ะ วิธีการถอดถุงมือนะคะ เราก็ทำไว้ในคลิปแยกแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ให้มือภายนอกมือของเรานะคะ เนื้อมือของเราสัมผัสกับถุงมือภายนอกอะค่ะ ที่เราใช้สัมผัสสิ่งต่างๆค่ะ เราก็จะทำการเกี่ยวอย่างนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ เราสามารถจับตรงนี้ได้แล้วค่ะ เพราะมันอยู่ด้านในของมือของเรานะคะ พอเราถอดถุงมือเสร็จใช่ไหมคะ เราก็นำถุงมือนะคะ ไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะ พอเราทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะคะ เราก็ทำการล้างมือค่ะ ล้างมือของเราให้สะอาดนะคะ เมื่อเราล้างมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เช็ดผ้าแห้งนะคะ แล้วก็ทำการถอดเฟสชิลด์ค่ะ ถอดเฟสชิลด์ออกค่ะ ถอดเฟสชิลด์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการถอดหมวกค่ะ แล้วก็เอาหมวกนะคะไปทิ้งค่ะ ในถังขยะติดเชื้อก็ได้ค่ะ เมื่อเราถอดหมวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการถอดแว่นหรือแมสนะคะ ถอดอันไหนก่อนก็ได้ค่ะ เราถอดเป็นแว่นก่อนก็ได้ค่ะ เพราะแว่นอาจจะทับแมสเราอยู่ เมื่อเราถอดแว่นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ทำการถอดแมสค่ะ พยายามนะคะที่สำคัญอย่าไปจับตรงบริเวณตรงกลางนะคะ เมื่อถอดแมสเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะคะ พอทิ้งเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะทำการล้างมือค่ะ ล้างมือด้วยวิธีล้างมือ7ขั้นตอนนะคะ ก็ทำให้มือของเราสะอาดค่ะ เมื่อเราล้างมือเราก็เช็ดมือแห้งค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการถอดชุดทางทันตกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
การใส่ถอดถุงมือที่ถูกวิธี
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการใส่แล้วก็ถอดถุงมือที่ถูกวิธีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ถุงมือนะคะเราต้องเลือกถุงมือที่เหมาะสมพอเหมาะกับของมือของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเรามีเครื่องประดับนะคะแหวนนาฬิกาสร้อยข้อมือนะคะ ให้เราถอดออกให้หมดค่ะ เมื่อเราถอดออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการล้างมือให้สะอาดนะคะ สมมุติว่าเราล้างมือสะอาดแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องทำการเช็ดนะคะ เช็ดด้วยผ้าแห้งที่สะอาดนะคะ หรือว่าทิชชู่สำหรับเช็ดมือนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการใส่ถุงมือนะคะ เราก็ใช้มือที่ล้างแล้วนะคะเราก็หยิบขึ้นมาหยิบถุงมือขึ้นมานะคะ แล้วก็เล็งนะคะ เล็งให้มือตรงกับบริเวณถุงมือที่เราจะใส่นะคะ แล้วเราก็ทำการดึงเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มันก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการหยิบอีกข้างหนึ่งนะคะ ออกมานะคะ แล้วเราก็ใส่เหมือนกันค่ะ โดยการเล็งให้ตรงค่ะ ก็ดึงลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีป่องๆบริเวณนี้ค่ะ เราก็จะต้องทำการดึงค่ะ ดึงลงมาเลยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการถอดถุงมือนะคะ เรานะคะต้องห้ามนะคะ ไม่ให้นะคะ มือหรือว่าเนื้อมือของเรานะคะ สัมผัสกับถุงมือด้านนอกตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคค่ะ แล้วก็ทำการนะคะ ถอดอย่างนี้ค่ะ ข้างหนึ่งนะคะที่เราสามารถดึงออกอย่างนี้ได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ไม่ให้โดนเด็ดขาดเลยนะคะ เราก็กำไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอานิ้วของอีกข้างนะคะ สอดเข้าไว้ข้างในอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ให้มือของเรานะคะ โดนถุงมือด้านนอกเด็ดขาดค่ะ แล้วเราก็ม้วนดึงอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราสามารถนะคะ จับตรงนี้ได้แล้วค่ะ เพราะมันอยู่ด้านในนะคะ อย่างนี้ค่ะ เมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาถุงมือนะคะ ไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อนะคะ อย่างนี้ค่ะ เมื่อเราถอดถุงมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องทำการล้างมือให้สะอาดค่ะ ล้างมือด้วยวิธี7ขั้นตอนนะคะ เมื่อเราล้างสะอาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเช็ดมือให้แห้งเหมือนเดิมค่ะ จบแล้วค่ะวิธีการถอดและใส่เครื่องถุงมือนั่นเองค่ะ
การสวมถอดแมสที่ถูกวิธี
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการถอดแมสแล้วก็ใส่แมสที่ถูกต้องนะคะสำหรับการใส่แมสนะคะ แมสนะคะจะมีด้วยกัน2ด้านอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านที่แบบว่าเป็นสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ หรือว่าด้านสีขาวนะคะ เราจะใช้ด้านสีขาวนะคะ ปิดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะใส่แมสนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อเราล้างมือสะอาดแล้วเราก็ทำการใส่แมสกันค่ะ โดยนะคะแมสทั่วไปแบบนี้นะคะ จะมี ประสิทธิภาพในการกรองนะคะ แค่ 38% ค่ะ นี่นะคะวิธีการใส่แมสนะคะ เราก็จะเอาแนบหน้าเราไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาสายนะคะ คล้องที่หูของเราทั้งสองข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดนะคะ ตรงนี้ค่ะบริเวณตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะกดได้ แล้วเราก็ทำการจัดทรงค่ะ คือดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าแมสนะคะที่มีประสิทธิภาพในการกรองแค่ 38% นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริเวณเหมือนเป็นช่องว่างเห็นไหมคะ ที่แบบว่าเชื้อโรคสามารถ เข้าไปได้ค่ะ เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยเห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้แมสค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการถอดแมสที่ถูกวิธีนะคะ ก็คือ เรานะคะก็จะทำการถอดแมสออกอย่างนี้ค่ะ ถอดนะคะ เมื่อถอดแมสเราจะไม่ไปสัมผัสบริเวณตรงกลางแมสตรงนี้เลยนะคะ เราจะไม่สัมผัสนะคะ เพราะอาจจะมีแบบว่าสารคัดหลั่งติดอยู่ตรงนี้ได้กับบริเวณนี้ได้ค่ะ เราก็จะไม่สัมผัส เมื่อถอดเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องทิ้งแมสนะคะ ในถังขยะติดเชื้อทันทีเลยค่ะ ทิ้งแบบทันทีเลยนะคะ แล้วก็ทำการล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาบอกวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพให้แมสของทุกคนกันนะคะ นี่ค่ะ แมสของเรานะคะ เราก็จะจับด้านนี้ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะทำการพับค่ะ พับดูนะคะ พับแบบนี้ มาตรงกลางค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ พับขึ้นมาแบบนี้ตรงกลางอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ พับขึ้นมาค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ด้านบนก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ พับลงมาอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พอเราได้เป็นทรงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการมัดนะคะ มัดปมค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ ม้วนค่ะ แล้วก็มัดเลย อย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ โดยนะคะ ปมนะคะ ให้อยู่ใกล้กับแบบแมสมากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ รัดให้แน่นๆนะคะ ดึงเลยค่ะ อย่างนี้ เห็นไหมคะ ปมก็จะอยู่ประมาณนั้น ประมาณนี้ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะ พับครึ่งขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับลงมาเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็มัดปมเหมือนเดิมเลยค่ะ มัดให้แน่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าให้ปมนะคะ อยู่ใกล้ชิดกับแมสมากที่สุดค่ะ แป๊บนึงนะคะ พยายามนะคะ ดึงให้ปมแบบว่าอยู่ใกล้กับแมสของเรามากที่สุดเลยนะคะ มันจะได้รัดได้ค่ะ
วิธีนี้นะคะสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็ควรจะทำนะคะ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้แมสของเรานะคะ จาก 38 นะคะ กลายเป็น 60% เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของแมสที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะแบบพับเข้าไปอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้แมสลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็ทำการใส่แมสนะคะ เอาแมสวางค่ะ แล้วก็ทำการกดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการคล้องไปเลยค่ะ คล้องเข้าที่หูของเราเหมือนเดิมค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการจัดแมสเลยค่ะ กดแมสอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะแนบหน้าของเรามากขึ้นนะคะ มันก็จะแบบว่าไม่มีช่องว่างเหมือนกับแบบแรกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีแมสผ้าใช่ไหมคะ เราก็สามารถสวมแมสผ้าทับเข้าไปได้อีกค่ะ แบบนี้เลย เรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการถอดนะคะ ก็ถอดง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือการถอดออกอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็แมสผ้านะคะ เราสามารถเอาไปซักแล้วก็กลับมาใช้อีกได้นะคะ ส่วนแมสอันนี้เราใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ทำการถอดนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าให้มือนะคะ ไปสัมผัสบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ ถอดอย่างนี้ออกใช่ไหม แล้วก็รีบทิ้งค่ะ ทิ้งเสร็จก็ล้างมือให้สะอาดนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิป